สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะชวนเพื่อนๆไปเร่งดอกเร่งผลให้กับต้นพืชของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัสดุที่เราจะนำมาใช้เร่งดอกเร่งผลนั้นมีอะไรบ้างไปค่ะ วัสดุที่เราจะนำไปเร่งดอกเร่งผลนั้นก็มีด้วยกัน2ตัวนะคะ ตัวที่1ก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อีกตัวก็จะเป็นผงชูรสนะคะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่มีอยู่ในครัวเรือนของเรานะคะทำไมถึงใช้เจ้า2ตัวนี้ ก็เพราะว่าในผงชูรสนะคะ มีส่วนผสมของไนโตรเจนสูงนะคะ ส่วนมากแล้วเกษตรกรใช้ส่วนที่เป็นกากของชูรสนะคะ โดยจะไปซื้อจากโรงงานแล้วไปใช้ในสวนเกษตรได้เลยนะคะ ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีพวกคาเฟอีนและสารอาหารนะคะ ที่ไปช่วยกระตุ้นเซลล์ทำให้เซลล์ทำงานได้ดีขึ้น เราก็เลยเอา2อย่างมาผสมกันเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับพืชนะคะ เป็นวิธีการเร่งด่วนได้แบบง่ายๆนะคะสำหรับ2ตัวนี้นะคะ คือการเร่งดอกเร่งผลนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ ใส่กระป๋องฉีดพ่นหรือฟอกกี้นะคะ2ลิตรนะคะ ต่อเครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้นะคะ1ฝานะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ1ฝาค่ะ ต่อน้ำเปล่า2ลิตรนะคะ แล้วเราก็ใช้ผงชูรสนะคะ1ฝาเช่นกันนะคะ ใส่ไปเลยเหมือนกันนะคะ1ฝาใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็ปิดกระป๋องได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเขย่านะคะ ให้ผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ละลายก่อนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวที่จะนำไปเร่งดอกเร่งผลนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีเรียกอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองมากมายนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะมี ต้นพืชต้นไม้เยอะนะคะ จะต้องการใช้ปริมาณเยอะก็เพิ่มปริมาณตามอัตราส่วนได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ ต้นพืชต้นไม้ของเราก็จะมีทั้งดอกและผลนะคะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้น้ำยาเร่งดอกเร่งผลมาแล้วนะคะเราก็นำมาฉีดพ่นนะคะบริเวณต้นไม้ที่เราจะเร่งดอกเร่งผลเขานะคะวันนี้เราก็จะนำมาฉีดที่ต้นมะนาวนะคะเพื่อนๆเพื่อเร่งดอกเร่งผลนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยเขานะคะก็ยากที่จะออกนะคะเราก็ช่วยเขาหน่อยนะคะบำรุงเขาวันละนิดนะคะเพื่อนๆต้นพืชต้นไม้ของเราก็จะงามเองนะคะ ถ้าต้นพืชต้นไม้ของเพื่อนๆใหญ่นะคะใช้เครื่องฉีดพ่นได้เลยนะคะเพื่อทุ่นแรงด้วยค่ะ ฉีดพ่นไปให้ทั่วๆเลยนะคะเป็นการให้อาหารอีกทางกับต้นพืชต้นไม้นะคะสำหรับวิธีนี้นะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการบำรุงต้นพืชนะคะเร่งดอกเร่งผลให้กับต้นพืชของเรานะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าสิ่งไหนดีเพื่อนๆก็ทำตามนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าสิ่งไหนไม่ดีก็ผ่านเลยไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สิ่งไหนดีสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะ